คิดว่าตัวเองในวัยนั้นจะเป็นยังไงจะทำอะไรอยู่
60ใช่ไหมคะ เอิม
บวชบวชบวชอายุ60ทำอะไรบวช
ให้เราพร้อมกับการเข้าสู่สังคมผู้สูง
ไม่พร้อมครับไม่พร้อมไม่พร้อม ใครพร้อมบ้างเนี่ยในวันนี้ใครพร้อม
โอ้ยพร้อมตายเลยอ่ะพร้อมหมายถึงว่าพร้อมที่จะตาย
เราพอจะมีโอกาสที่เราจะรวยก่อนแก่ได้บ้างไหมคะ
ผมยังเชื่อมั่นในศักยภาพของคนอยู่นะถ้าคุณมั่นใจและคุณเชื่อมั่นในตัวเราเองแล้วคุณรู้สึกว่าพยายามแสวงหาโอกาสอยู่เรื่อยๆผมก็ยังเชื่อว่าสิ่งนั้นยังเป็นไปได้อยู่
สวัสดีค่ะ ชื่ออ๊ะอาย-กรณิศ เล้าสุบินประเสริฐค่ะ อายุ 20 ปี
ก็สวัสดีครับชื่ออิสระครับอิสระ ฮาตะก็ปัจจุบันเป็นยูทูบเบอร์ครับช่องรับทราบครับผม ก็ทำแต่ YouTube นั่นแหละครับ
บอกอายุด้วยได้ไหม
อายุ36ปีกำลังจะ37ในอีกไม่กี่วันนี้ครับ
ชื่อถนอม เกตุเอมครับอายุ 42 ปีครับทำงานเป็นยุคนี้เขาเรียกว่า Content Creator ฮะชื่อว่า TaxBugnoms ครับ
ผมตุ้มหนุ่มเมืองจันท์ครับสรกล อดุลยานนท์นะครับเป็นนักเขียน แล้วก็อายุ 61 ปีครับ
วันนี้จะมาชวนอ๊ะอายคุยกันในเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับวัยเกษียณในมุมมองของคน 20 นะคะ อยากมีเท่าไหร่ก่อนเกษียณ
ตอนเกษียณนะมีเงินเก็บ ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำ
นะฮะ20 ล้านครับนะเผื่อไว้
15 ล้านครับ
ทำไมต้องเป็นตัวเลขนั้นเพราะตัวเลขนี้ถ้าเราถอนใช้ปีละประมาณ 4% ของเงินเนี่ยเราจะมีเงินใช้ยาวไปจนถึงอายุสักสมมติถ้าเกษียณ60น่าจะมีใช้ประมาณสัก80กลางๆก็คิดว่า80กลางๆน่าจะจบแล้ว
เพราะว่ารู้สึกว่า อยากมีเงินเก็บไว้เยอะๆก่อนก็ดีค่ะ เราคิดการใหญ่ไปก่อนทำได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคิดไว้ก่อนค่ะ แล้วเลขมันสวยดี
เราคิดง่ายๆนะว่าเดือนหนึ่งเราอยากมีเงินเดือนเท่าไหร่พอมาคำนวณกับเงินเฟ้อแล้วมันก็น่าจะได้ตัวเลขนั้นออกมา
คือผมว่ามันเป็นตัวเลขที่คิดว่าใช้สำหรับ 20 ปีครับใช้ 20 ปีที่ถ้าต้องการอิสระทางการเงินแบบไม่ทำงานเลยซึ่งยิ่งไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันใช้เงินที่เราเก็บไว้ทั้งหมดทยอยแบบไม่มีรายรับเข้ามาเลย บัญชีมันควรจะมี2ด้านมีรายรับรายจ่ายฉะนั้นถ้ารายจ่ายอย่างเดียวเนี่ย15 ล้านมันก็น่าจะเป็นตัวเลขที่ประกันได้พอระดับหนึ่ง
แต่ถ้ามานั่งคิดอยู่ดีๆถ้า เราแก่นึกออกป่ะแล้วเรา มันก็ต้องมีปงมีป่วยกันบ้างอ่ะ20แม่งไม่น่าจะพอ
60ใช่ไหมคะ เอิ่ม ไปเที่ยว <laughs> ได้ปะวะ <laughs> เออ ก็ นั่งอยู่ในสวน <laughs> เลี้ยงหมาหนูอยากเลี้ยงหมาค่ะอยากมีหมาสักตัวหนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็คือที่แน่ๆก็ยังทำวิดีโอเป็นไลฟ์สไตล์คนแก่อยู่แน่ๆแหละ
น่าจะ ตื่นเช้า ทำก็แก๊กแก๊กไปหาอะไรทำออกกำลังกายเดินเล่นอะไรเงี้ยฮะกับแล้วก็หางานทำแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คิดว่าเกษียณยังไม่หยุดทำคือคงหางานอะไรทำที่รู้สึกว่าทำแล้วสนุกแต่ว่าเป้าหมายไม่ใช่เรื่องเงิน
ถ้า YouTube มันยังอยู่ถ้าการทำวิดีโอมันยังอยู่แล้วก็ คงทำต่อ
จริงๆหนูเป็นคนที่แบ่งบัญชีเอาไว้อะค่ะว่าอันนี้บัญชีที่เอาไว้สำหรับเก็บเงินเลยหรือว่าบัญชีที่ไว้สำหรับใช้อะไรเงี้ยเราก็จะแบ่งเอาไว้ให้ชัดเจนเลยคือจริงๆหนูรู้สึกว่าหนูอะเป็นคนที่ ขี้งก <laughs> หรือเป็นคนที่เก็บเงินเก่งอยู่แล้วค่ะเวลาถ้าเทียบกันแบบว่าไปเที่ยวกับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆในวงอะไรเงี้ยหนูจะเป็นคนที่ซื้อของยากแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากได้อะไรขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยหนูก็ถึงจะต้องเลือกแค่หนึ่งอย่างหรือว่าสองอย่างที่แบบ รู้สึกว่ามันสำคัญกับเราจริงๆเราอยากได้จริงๆหรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องซื้ออะไรอย่างนี้มากกว่า
เวลาได้เงินก้อนมาเราก็จะแบ่ง เป็นเปอร์เซ็นต์จริงๆก็ไม่ได้แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆเอาตามอารมณ์ช่วงนั้นอยู่ดีเราใช้ตามอารมณ์อยู่แล้วแต่แบ่งแน่นอนแบ่งเก็บแบ่งใช้บางก้อนหรือบางครั้งไม่ได้รู้สึกอยากใช้อะไรเราก็เอา ทั้งก้อนเนี้ยไปทั้งหมดไปลงทุนทั้งหมดอะไรอย่างนี้ใช่ที่แน่ๆก็ต้องใช้แน่นอนอ่ะคือไม่รู้ลงทุนอะไรก็ซื้อกองทุนไปก่อน ให้มันเต็มแม็กซ์เพราะว่า รู้สึกว่ามันก็ได้ลดหย่อนภาษีอะเนาะ แต่ก็เห็นเคสของ LTF แล้วก็
สิ่งแรกสำคัญที่สุดคือเก็บก่อนเลยแล้วก็มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาเมื่อไหร่อย่างเช่นผมเขียนหนังสือมีค่าต้นฉบับก้อนใหญ่ๆเข้ามาเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเมื่อไหร่เก็บ พวกก้อนนั้นเลยครับแล้วก็จะมีเงินก้อนหนึ่งในชีวิตที่คิดตอนนี้ไม่ได้คิดถึงเกษียณคิดถึงเรื่องของสุขภาพมากกว่าก็คือว่ามีเงินก้อนหนึ่งในบัญชีที่เป็นบัญชีที่ต้องไม่ใช้เด็ดขาดต้องใกล้ตายต้องเข้าโรงพยาบาลหนักจริงๆก้อนนี้ถึงจะใช้
เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เรื่องสำคัญครับการคือแบ่งสัดส่วนเงินอ่ะหนึ่งคือรู้จากตัวเองก่อนว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนคือเราอาจต้องแยก การใช้เงินที่ เป็นการฟุ่มเฟือยแล้วมีความสุขแล้วไม่ลำบากในอนาคตได้หนึ่งเรื่องฮะ แล้วก็เอานิสัยมาจับสัดส่วนมันเป็น guideline เบื้องต้นฮะว่าควรทำอะไรแต่ว่า สุดท้ายแล้วมันปรับตาม นิสัยปรับตามอายุเวลาต่างๆตลอดแนะนำเรื่องหนึ่งคือ ลองทำ budgeting คือทำประมาณการ ว่าสมมุติว่าอันเนี้ยช่วงนี้เราถ่ายกันต้นปีใช่ป่ะปีนี้ทั้งปีอ่ะ เราต้องใช้เงินประมาณเดือนละเท่าไหร่พอเราทำแบบนี้ได้เราจะเห็นภาพรวมว่าเราจะจ่ายเงินเท่าไหร่ คนที่จะสบายใจคือคนที่บวกตัวเลขทั้งหมดนี้กลับขึ้นไปแล้วบอกว่า เงินรายได้ต่อเดือนกูมากกว่านั้นจริงๆมันพูดนี่มันคิดเป็นตรรกะได้อะแต่ปัญหาคือพอคิดเป็นตรรกะเสร็จคนมีปัญหาต่อคือ เราคิดเป็นตรรกะเรารับความจริงไม่ได้พูดแบบนิสัยใจร้ายเลยนะเอาจริงอะ ดูเสร็จปั๊บอะ ถ้าแบบดูเรื่องการเงินจริงกูต้องไม่เลี้ยงแมว นึกออกป่ะอันนี้นี่พูดแบบทำร้ายจิตใจ <laughs> ทำร้ายจิตใจจัดๆเลยนะแต่เข้าใจพี่ใช่ป่ะคือจริงกูไม่ควรเลี้ยงแมว กูควรเลี้ยงตัวกูก่อน ใช่แต่เนี่ยแล้วเราทำได้ไหมล่ะ ที่เก็บได้ปัจจุบันในอยู่ในระหว่างทางครับ เดินทางอยู่ฮะค่อยๆเดินทางไปพร้อมกับอายุครับ
ไม่ค่ะ
โอ้ยห่าง <laughs> ที่หาได้ปัจจุบันนี้ห่างมาก
ถ้าเทียบกับเป้าหมาย15 ล้านเราอยู่ตรงไหนครับเป้าหมาย
ของใครฮะ
ที่
อ๋อก็ได้แล้ว
ถือว่าเป็นไปตามแผน
บางทีมันไม่ใช่เป็นไปตามแผน 100% นะฮะคือจังหวะนั้นคือถ้ามันมีโอกาสเข้ามาปั๊บ โยนเข้าโยนเข้าโยนเข้าบัญชีห้ามใช้เด็ดขาด
โห ไม่พร้อมค่ะ
ตาย ตาย ด้วยไลฟ์สไตล์แบบนี้ตายอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้กับเงินเก็บที่มีแค่นี้และสิ่งที่รัฐให้ตายต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ถ้าพรุ่งนี้ตื่นมา60เลย พร้อมดีนะขอวาบเลย ฮะถ้าดีวาบ80เลยก็ได้
เพราะว่า60หนูอาจจะ อยู่ดีๆถ้าตื่นมาอายุ60หนูอาจจะมาพร้อมอาการปวดหลังหรือปวดข้อเข่าอะไรเงี้ยหนูจะยังหา น่าจะยังหาเงินได้ไม่พอ
เพราะรู้สึกว่ายิ่งนานเนี่ยโอกาสที่จะเสียเงินเยอะฮะโอกาสที่มันจะเก็บไม่ถึงเป้าเนี่ยแม่งเยอะคือสมมติถ้ามีเงินเท่าตอนนี้ที่เก็บได้นะแล้วพรุ่งนี้วาบ60เลยอาจจะสบายกว่า
บวชบวชบวชอายุ60ทำอะไรบวชเป็นพระ ข้าวฟรีเผลอๆรวยกว่าตอนนี้ ถูกไหมหาเงินได้เยอะกว่าอีกนะนี่ไปกระทบศาสนาเขาอีกนะแต่ก็น่าทำนะครับ เป็นอาชีพที่ทำได้ตอนอายุเยอะนะครับเงินก็ได้เงินเดือนนะครับ
ไม่พร้อมครับไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมใครพร้อมบ้างเนี่ยในวันนี้ใครพร้อม
โอ้ยพร้อมตายเลยอ่ะพร้อมหมายถึงว่าพร้อมที่จะตาย
เอาง่ายๆถ้าถามคนรุ่นใหม่ว่าวันนี้คุณถ้าวันนี้คุณต้องดูแลพ่อแม่เพิ่มขึ้นทันทีโดยที่แบบคุณยังมีรายได้เท่าเดิมคุณพร้อมไหมไม่มีใครตอบว่าพร้อม ตายใช่ไหมถูกไหมฉะนั้นมันไม่มีทางคำว่าพร้อมอยู่ในมุมสังคมสูงวัยแต่ความน่ากลัวของความว่าไม่พร้อมตรงนี้ฮะน่ากลัวกว่าเดิมอีกคือในวันที่คนเมื่อกี้ตั้งแต่รุ่นน้องๆรุ่นเด็กๆรุ่น 30-40 ต้องเป็นผู้สูงอายุอ่ะ คุณพร้อมดูแลตัวเองหรือเปล่า เพราะคุณอาจจะต้องดูแลระหว่างทางเนี่ยจนคุณไม่มีเวลาแม้แต่จะมาดูแลตัวเอง ถ้าพูดว่าเพียงพอไหมเอาจริงๆด้วยจำนวนเงินไม่เพียงพอด้วยอะไรทุกอย่างก็ไม่เพียงพอแหละครับ
แล้วสวัสดิการรัฐอะค่ะพอจะพึ่งพาได้ไหม
อ๋อพึ่งพาได้แค่ขูดหินปูนเลยครับ ขูดหินปูนตรวจเลือดฟรีนะครับปีละ2 ครั้งมันก็อย่างที่เราทราบอะครับประกันสังคมอะครับมันไม่ได้ ช่วยให้อะไรกับเราไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะฮะสวัสดิการหรือสิ่งที่รัฐเตรียมไว้ให้ แย่มาก แย่มาก เงินผู้สูงอายุอย่างเงี้ย โอ้โห จะไปพออะไรวะ
สวัสดิการของรัฐที่ผมคิดว่า ประเทศไทยโชคดีก็คือเรื่องสวัสดิการเรื่องรักษาพยาบาลซึ่งค่อนข้างดีติดอันดับโลกแล้วกัน นะครับเรื่องบัตรทองเรื่องต่างๆเนี่ย
แต่ก็ไม่ใช่ว่าดีเลิศอันนี้พูดกันง่ายๆพูดกันแบบตรงไปตรงมาก็ เราหวังพึ่งอะไรไม่ได้อยู่แล้วคิดอะไรมากตอนนี้คิดง่ายๆคือคนสูงอายุจะไปหาหมอ ไปยังไงจากบ้านไปขนส่งสาธารณะที่ใกล้ที่สุด ของแต่ละคนเนี่ย ยังทำไม่ได้เลย เบสิกหนึ่งที่เริ่มมีแล้วแล้วคิดว่าน่าจะดีคือแนวทางการรักษาแบบประคับประคอง
สิ่งที่ต้องการ ของคนแก่ในประเทศนี้เหรอ เงินเบี้ยบำนาญหรืออะไรให้มันระบบมัน make sense กว่านี้
Palliative care อันนี้พูดจากเคสคุณพ่อแล้วกันคือการรักษาแบบประคับประคองช่วยให้ทางเลือกของ คน สูงอายุคนชราที่ มีสิทธิ์ในการเลือกการรักษาที่ดีเมื่อคุณเจ็บป่วยในวัยสูงอายุคุณต้องการเลือกการรักษาแบบไหนกับอีกเรื่องหนึ่งที่ ก็น่าจะเป็นกระแสแล้วก็คิดว่าน่าจะมีในอนาคตก็คือเรื่องการุณยฆาต
เรารู้สึกว่ามันควรจะมีการ return วัดจากภาษีที่คุณจ่ายอ่ะ พอแก่ปุ๊บ มันก็ควรจะมี rate ที่ return ว่าเราจ่ายภาษีไป เป็นขั้นบันไดไปอย่างเงี้ยไปถึงจุดหนึ่งพอเราเกษียณปุ๊บอะเงินที่มันกองนะคืนเราแก่ไปเรามี safety net หนึ่งอย่างเหมือนกันนึกออกป่ะว่าแบบ เราจ่ายไปเดี๋ยวตอนแก่เราก็อย่างน้อยเราก็มีตรงนี้มาจุนเจือ
อันหนึ่งที่ควรทำคือ ทำยังไงหางานให้กับคนกลุ่มนี้ ซึ่งผมว่าด้วยเทคโนโลยีต่างๆเรื่อง AI เรื่องต่างๆเนี่ยคนกลุ่มนี้ปรับตัวได้เร็วสิ่งที่รัฐควรจะทำก็คือว่ามันมีงานในโลกใบนี้เยอะมากเลยที่ผมว่าคนอายุ 60 ขึ้นไปยังทำงานได้ถ้าคุณขยายตรงนี้ได้เมื่อไหร่ มันทำให้สวัสดิการที่รัฐที่ต้องให้กับคนกลุ่มนี้น้อยลงคุณคิดดูว่าคนคนหนึ่งที่อายุ 60 สามารถทำงานได้ถึงอายุ 65 นอกเหนือจาก คุณจะลดรายจ่ายในขณะเดียวกันคุณยังเก็บสะสมตอนช่วง 61 62 34 ได้อีก 65 ได้อีก
รวยก่อนแก่ส่วนใหญ่คิดอย่างเดียวคือพลิกชีวิตโดยการถูกหวยสักครั้งหนึ่งฮะส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบนั้นหรืออะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้ซึ่งสุดท้ายมันจะไปจบที่โดน call center หลอกต่อ
ผมยังเชื่อมั่นในศักยภาพของคนอยู่นะ ถ้าคุณมั่นใจและคุณเชื่อมั่นในตัวเราเองแล้วคุณรู้สึกว่าพยายามแสวงหาโอกาสอยู่เรื่อยๆผมก็ยังเชื่อว่าสิ่งนั้นยังเป็นไปได้อยู่
ถ้าเราอยากรวยก่อนแก่นะครับเราก็ต้องทำงานกับจีนเทาครับผม ทำงานกับจีนเทาหรือไทยเทาอันนั้นเรารวยแน่นอนครับทางลัดสุดๆนะครับซึ่งเป็นทางที่ นั่นแหละครับ <laughs> อันนี้ก็คือพูดเล่นแต่ก็คือเรื่องจริงนะฮะ
รวยก่อนแก่เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้แต่มันต้องใช้ความพยายามและหลายอย่าง
โชคชะตา
โชคชะตาอาจจะมีส่วนด้วยใช่โชคชะตาอาจจะมีส่วนด้วยคือดวงด้วยส่วนหนึ่งความพยายามส่วนหนึ่งคือหลายอย่างมาประกอบกันนะแต่ว่าถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าคุณมีพลังพอที่จะไม่หยุดพยายามหรือเปล่า
ผมก็ไม่เห็นวิธีอื่นนะ
ทำงานนะ
ทำงานถ้ายังอยู่ในระบบนะ ไม่รวย
อยากแชร์ว่าให้ใช้ชีวิตทุกวันให้แบบมีความสุขเท่าที่ตัวเองจะทำได้แล้วกันค่ะ แล้วก็มันเป็นความสุขของเรา เราทำเพื่อตัวเอง เราไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นมากขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่อยู่กับเราจนเราจะ นั่นอะก็คือตัวเราเองค่ะ
เริ่มเร็วใครที่ได้ฟังหรือใครหรือน้องๆคนไหนที่เพิ่งมาได้ฟังอะไรเงี้ยเราบอกเลย เริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนตั้งแต่ ได้ฟังคลิปนี้เลยหรือถ้าใครรู้อยู่แล้วนั่นแหละครับยินดีด้วยคุณรู้ไวกว่าผมคุณ ได้เริ่มก่อนได้เปรียบคนอื่น ใช่มันเริ่มไว้ก่อนทีละเล็กทีละน้อย มันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอได้อายุเท่าผมอ่ะมันจะได้สบาย
คือผมว่าอย่าประมาทกับชีวิตนะฮะแต่อย่าไป รอบคอบจนเยอะเกินไป ชีวิตที่รอบคอบเยอะเกินไปมันไม่สนุก มันต้องปล่อยบ้างนะครับฉะนั้นอายุ 20 เป็นต้นไปตอนผมจะแนะนำน้องที่จบใหม่ๆอายุ 20 30 อะไรเงี้ยอยากทำอะไรทำอยากทำอะไรทำอยากทำอะไรทำเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าล้มคุณลุกขึ้นได้อย่างรวดเร็วแต่คุณจะไม่คาใจเพราะว่าวัยนี้ถ้าทิ้งไว้ ศักยภาพทำได้มีโอกาสทำได้แล้วไม่ทำบางทีมันจะคาใจ แล้วพอถึงวันเวลาหนึ่งโอกาสนั้นก็จะไม่กลับมา
สิ่งหนึ่งที่คนมีปัญหาเรื่องเตรียมเงินเกษียณหรือการเงินทั้งหลายมันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ประเด็นประเด็นแรกคือไอ้นิยามคำว่าเกษียณของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอย่างเมื่อกี้พี่อาจจะนิยามว่าเกษียณคือยังทำงานมีเงินอยู่นะแต่บางคนอาจจะบอกไม่ใช่คุณอาจจะตั้งหมุดหมายการเกษียณไว้สูงมากคือคุณต้องหยุดทำงานเลยนั่นแปลว่าคุณต้องใช้เงินเยอะขึ้น งั้นในแต่ละเรื่องที่คุณกำลังจะพาตัวเองไปสู่เป้าหมาย คุณอาจต้องกำหนดจำนวนเงินให้ชัด ว่าไอ้เกษียณที่ความหมายของฉันคืออะไรสองคือพอคุณนิยามเสร็จคุณต้องแปลมาเป็นตัวเงิน ว่าคุณต้องใช้เท่าไหร่ ตัวเลขอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่อย่างน้อยคุณต้องมีหมุดหมายให้คุณเดินทาง เพื่อที่คุณจะไปในสิ่งที่คุณอยากจะได้แปลเป้าหมายมาเป็นตัวเงินเสร็จแล้วคุณต้องกลับมาถามตัวเองว่าวันนี้คุณทำได้ไหม คุณทำไม่ได้เพราะอะไร เหตุผลนั้นคือเหตุผลที่คุณจะต้องเอามาแก้ไขในอีกประเด็นหนึ่งฮะชีวิตเรา อย่าสนใจคนอื่นมาก สนใจให้ได้คือเป้าหมายที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตจนถึงเกษียณจนถึงเสียจนถึงวันสุดท้ายคือ เรารู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆ แล้วเราได้สิ่งนั้น ก่อนเราตาย คมเนี่ยจบเลยปะ คมอยู่ๆก็คมอยู่ๆก็คม